นิสิตกันแดดค่ะ SPF 50 PA บวกบวกเป็นเนื้อลิควิดด้วยนะคะ และที่สำคัญช่วยป้องกันการเกิดสิวนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ ทาง่ายมากๆ ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นเลยเนียนเวอร์ที่สำคัญนะคะ มีส่วนผสมของเกลือหิมาลายันค่ะ เป็นเกลือชนิดบริสุทธิ์ที่มีแร่ธาตุมากกว่า 84 ชนิด ช่วยลดอุณหภูมิของผิว เผยผิวอมชมพูไม่ต้องกลัวแดดอีกต่อไป คุณแม่ตั้งครรภ์แบบแม่เฟิร์สเนี่ยรักเลย ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นเด็ดเลย ก็คือ 1 ขวดจาก 780 เหลือแค่ 390 ค่ะ 2 ขวดนะคะจาก 1,380 เหลือแค่ 690 บาทค่ะ และที่สำคัญยังมีโปร 3 ขวดแบบคุ้มเวอร์ๆเลยนะคะ ก็คือจาก 1,980 เหลือแค่ 990 บาทเท่านั้นทุกคนก็ไปหาซื้อกันได้ที่วสันต์นะคะ และที่สำคัญเขามีพรีเซนเตอร์สุดสวยอย่างพลอยชมพูนะคะ ใครอยากสวยแบบนางก็ลองไปใช้ดูกันค่ะ Shine with the Sun สไตล์ไหนก็ไม่กลัวแดด